สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ส่องตกปลาลาต่อ ทุกคนนะครับแล้วก็นักตกปลาทุกท่านนะครับ มื้อนี้ บ่ได้ไปตกปลานะครับก็สิพามาเฮ็ด อะไหล่รอก ตกปลานะครับ อะไหล่มันเสียนะครับเป็นอะไหล่เป็นเขาควายนะครับ เป็นเขาควาย เขาควายเบิดนะครับกะ แต่ว่าที่ว่าไปซื้อของตลาดนะครับกะ เพราะว่าผมก็เคยเฮ็ดใส่หลายโตแล้วนะครับกะถือว่าได้ผลดีอยู่นะครับ นี่นะครับเป็นเขาควายนะครับ นี่นี่เขาควายตัวนี้เบิดแล้วนะครับ เป็นเป็นรอกยี่ห้ออิหยังบ่รู้นะครับเป็นรอก เก่ากึกเลยนะครับ แล้วผมสิเฮ็ดเขาควายใส่เองครับนี่นะครับอุปกรณ์ก็มี เป็นเหล็กไล่นะครับเหล็กเป็นเหล็กไล่ครับตัวนี้เป็นเหล็กไล่นะครับ โอ้ไม่ค่อยเห็นว่ะ นี่ก็มีคีมคีมล็อกนะครับอุปกรณ์ก็มีคีมล็อก เป็นเอาเป็นตะปูก็ได้นะครับตัวนี้นะครับเป็นตะปูก็ได้นะครับ ประมาณตะปูตะปูสามตะปูสี่นี่นะครับถ้ามันใหญ่ถ้ามันเข่า ถ้ามันเข่าหู้นี่บ่ล้มก็ให้เขา ให้เกียร์ออกนะครับนี่นะครับซูบเบิ้งถ้าเขา เขาหู้นี่ล้มก็ถือว่าใส่ได้นะครับ นี่นะครับ ครับท้ายกล้องหนาเมื่อกี้นี่เบิ้งบ่ค่อยชัดปานใดนะครับก็ เดี๋ยวมาทบทวนไหมนะครับ สิมาเฮ็ด เขาควายไหมนะครับเพราะว่า ตัวนี้มันมันซึกแล้วนะครับมันมันเบิดแล้วนะครับผมก็สิมาเฮ็ดใหม่นะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ที่ใส่กะ ก็สิมี นี่นะครับ เป็นเหล็กแท่งน้อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กไล่นะครับเหล็กไล่นี่จะแข็ง ครับ เหล็กไล่นี่สิแข็ง เหล็กดิบนะครับเหล็กไล่เหล็กดิบ หรือว่าสิใส่ตะปูก็ได้นะครับเป็น ประมาณตะปูสามหรือว่าตะปูสี่ก็ได้นะครับ ขาว่าให้เขาเขาหู้นี่ล้มนะครับหู้เขาคุ้ยนี่นะครับ นี่นะครับหู้นี่นะครับ เขาคุ้ยเบิดนะครับ เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใส่เองนะครับบ่ได้เฮ็ดขายนะครับ อุปกรณ์ก็สิมี สองสามอย่างนะครับก็สิมีเหล็ก เหล็กแท่ง ตัวหนึ่งแล้วก็ คีมล็อกนะครับ แล้วก็ หินเจียนะครับหินเจียก็สิใส่เป็นใบ เป็นใบตัดเหล็กใบตัดเลสนะครับใบตัดเหล็กตัดเลสนะครับ ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยนะครับ ครับตัวนี้ก็เบิร์ดคือกันนะครับ ตัวนี้ก็เบิร์ดคือกัน ตัวนี้ก็ฝาน่วงเฮียฝา ฝาอาร์ตเขาคุ้ยเฮียนะครับก็ ไปหามาใส่แล้วก็ ทั้งไอ้กาว่าเกี่ยวเข้ากันได้นะครับ เป็นเกี่ยวในนะครับ เป็นเกี่ยวตัวแม่นะครับ กาว่าเข้ากันได้แต่ว่า ทั้งท้ายนี่ ตัดพลาสติกติดแล้วก็ ใส่กาวห้อนแล้วก็เอาแป้งใส่นะครับก็อยู่อยู่นะครับก็ใส่ได้อยู่นะครับ ตัวนี้เฮ็ดแล้วแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ก็ถือว่าใส่ได้นะครับ ของตลาดซื้อมาบางเที่ยก็ใส่กันบ่ได้นะครับใส่ ก็ใส่ได้โดนคือกันนะครับกะ ระยะเวลาการใส่กะ ซ้ำกันกับของตลาดนะครับ ดีบ่ดีนะจะโดนกว่าของตลาดอีกนะครับ เพราะว่าเขาเฮ็ดเอานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เฮ็ดแล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับ ครับสำหรับ คนที่งบหน่อยก็ถ้ามีอุปกรณ์ก็เฮ็ดเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าผู้ใด ทรัพย์หลายก็ซื้อเอาก็ได้นะครับก็ง่ายดีนะครับ แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดเอานี่ เราสิเฮ็ดใส่ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ตามตามที่เราเฮ็ดก็เบิ่ง ก็เบิ่งช่องไอ้ ตัวนอนเอานะครับ ว่ามันเข้ากันได้บ่นะครับเราเฮ็ดไปเราก็ สุบลองกันไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับ สุบลองเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ก็ มาไปเบิ่งวิธีการปาดเลยนะครับก็สิแต่งให้เป็นเขาควายนะครับ อุปกรณ์นะครับ ครับนี่เราก็วัดเบิ่งซะก่อนนะครับ ว่าเราสิบาก เราสิบากไปลึกปานใดนะครับเราก็ เราก็ใส่เขาควายตัวนี้วัดเบิ่งซะก่อนนะครับ โอ้บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะครับ ก็ บ่ค่อยชัดปานใดก็ขอโทษขออภัยนำนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าแชร์ความรู้กัน ไปนะครับ อืม บ่ค่อยชัดปานใดนะครับ มันบ่ค่อยเห็นปานใดวะ ครับนี่เฮาก็บาก โอ้บ่ค่อยชัดว่ะเออนี่ บ่โฟกัสปานใดวะ นี่เฮาก็บากแบบนี้ซะก่อนนะครับ นี่นะครับคงสิเห็นกันอยู่นะครับ เฮาก็บากให้มันเป็น แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สิไปลบตัวเทิงออกนะครับ ครับนี่ก็เฮาก็บากแล้วแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บากกับประมาณนี้นะครับ บากให้เป็นบ้านะครับ ครับก็สิบ่งามคือจั่ง ของบริษัทเขาเจ้าเฮ็ดมานะครับก็ ก็ถือว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับก็ บ่ได้เฮ็ดเอาสวยงามนะครับก็เฮ็ดกะว่าใช้ได้นะครับ ว่าแต่อย่าให้ขาดน้ำมันบ่เป็นหยังนะครับ ว่าแต่อย่าให้ขาดจระบี เฟืองนะครับก็ ให้มีความหล่อลื่นตลอดนะครับยาม เราก็เอาไปใช้งานครับ ครับต่อไปก็สิเป็นขั้นตอน ขั้นตอนเฮ็ดเขานะครับเฮ็ดเฮ็ดเขาควายนะครับ บากบากแล้วแล้วนะครับก็ ขั้นตอนต่อไปก็สิเฮ็ดแง้มเฮ็ดง่ามแบบนี้นะครับ นี่นะครับ บ่ค่อยเห็นปานใดนะครับก็ ก็เอาพอเข้าใจนะครับ นี่นะครับเฮ็ดง่ามแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับ ไปเบิ่งกันเลยนะครับ ครับนี่นะครับก็ ใกล้สิใส่ได้แล้วนะครับ ครับนี่ก็ นี่ก็เฮ็ดเขาแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวสิใส่ลองเบิ่งนะครับว่า มันสิใส่ได้บ่นะครับก็สิลองเบิ่งนะครับ ครับนี่นะครับตัวที่เฮ็ดเมื่อกี้นี้นะครับ <laughs> รอกกับจักเป็นรอกยี่ห้อหยังนะครับ กะ บ่รู้จักยี่ห้อเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นโลโก้แบบนี้นะครับ กะผู้ใดรู้จักยี่ห้อก็คอมเมนต์ใต้คลิป ให้เบิ่งแหน่นะครับ บ่รู้ว่าเป็นรอกยี่ห้อหยังนะครับ เดี๋ยวก็สิใส่ลองเบิ่งนะครับว่ามันใช้งานได้บ่ สิลองเทสเบิ่งครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ ปึ๊บ นี่ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ กะบัดนี้ก็สิตัดให้มัน กะว่าฝาฝาอัดได้นะครับ นี่นะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ครับ ถือว่าโอเคนะครับ กะหยอดน้ำมันเอานะครับ ก็อาจสิบ่งามคือจัง ของร้านนะครับก็ ก็เฮ็ดก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็สิบ่งามคือจังแม่แบบเขาเจ้าเฮ็ดมานะครับ ก็แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะว่าก็ บ่ได้ บ่ได้ใช้งบจักบาทนะครับก็เหล็กเหล็กเขาก็หาเอาอยู่บริเวณบ้านนะครับเอาตะปูก็ได้นะครับ ก็ ระยะเวลาการใช้งานกันไปดูๆก็ ประมาณปีนึงได้นะครับ ผมนี่ไปตกปลาดูนะครับ กะ ถือว่าได้ฮอดปีอยู่นะครับกะ ถือว่าใช้ได้โดนอยู่นะครับ นี่นะครับ มันนี้ก็สิไป ตัดออกนะครับ ครับนี่เขาก็นี่ก็บากไว้นี่นะครับ นี่นะครับ ก็บากไว้ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับปลายเล็บนี่นะครับแล้วก็สิตัดออกนะครับ ว่าใส่ได้แล้วนะครับ ครับนี่ก็ตัดออกแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเอาไปจุ่มน้ำก่อนนะครับ ครับจุ่มน้ำแล้ว แล้วแล้วก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเทียบเบื้องกับตัวเก่าที่ใส่ใกล้สิเบิร์ดแล้วนะนี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวเก่านะครับ กะ บ่งามปานใดนะครับว่าตาเขา คุ้ยเขากับตัวนอนได้ก็โอเคแล้วนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไปใส่กันเลยนะครับ เดี๋ยวใส่เบื้องนะครับ ตัวนี้เป็นฝาอัดนะครับ ฝาอัดถ้า ถ้าเขาคุ้ยมันอยากเบิดเนี่ยผมเสี่ยว ตัดยางในรถนะครับห้องนะครับทั้งในนะครับนี่ดำๆเป็นยางในรถนะครับ เป็นยางในรถนี่หน่อยนะครับตัดพอดีล้มล้มหูฟ้านี่นะครับ เฮียว่าสิ หัดลองเบิ่ง นี่ครับ กะหมุนลองเบิ่งก่อน นี่นะครับ กะ ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าใส่ได้นะครับนี่นะครับ ใส่ได้แล้วนะครับ กะอยากฝืดเนี่ยเข้ากับหยอดน้ำมันครับเดี๋ยวหยอดน้ำมันนะครับ นี่กะ เป็นจระบีน้ำมันนะครับก็สิหยอดนะครับ ใส่น้ำมันจักก็ได้นะครับ นี่คือน้ำมันก็อยากแห้งจระบีอยากแห้งแน่แล้วนะครับ ก็เขาก็หยอดเรื่อยๆหยอดดูๆเอานะครับ ไปตากฝนแห้ง แห้งเร็วนะครับมัน มันจระบีเสื่อมครับ นี่นะครับลื่นแล้วนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้กะ ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ วิธีการ เฮ็ดเขาควายรอกเบทนะครับ กะผู้ใดข้องใจ อยากถามเรื่องใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับ ผมก็สิ ตอบคอมเมนต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ครับนี่ก็แล้ว เฮ็ดแล้วสองโตนะครับมื้อนี้ มีเวลาเฮ็ด สองโตนะครับ นี่ก็ มื้อนี้ก็สิไป ไปทริปตกปลาอีกนะครับเขื่อนลำปาวนะครับบ่รู้ว่าสิได้ไม้ใดนะครับ ติดตามเบิ่ง ติดตามเบิ่งนะครับว่า ผมสิไปไม้ใดนะครับมื้ออื่น ครับสำหรับคลิปมื้อนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย